ตอนนี้เราจะไปให้อาหารปลาที่ ไกลออกไปถึงนู้นนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค
ว้าว
อันนี้ เป็น ปลาที่พิเศษมาก อันนี้เป็นถังที่แตกต่างจากอันอื่น
ทำไมลูก
เพราะว่ามันมี ปลา ทั้งสีเหลืองทั้งสีแดงนะครับ มันแตกต่างกว่าอันอื่นนิด
อืม ตัวโตไหมลูก
ตัวโตมากเลย
อืม
นั่นมาแล้ว
ไหน
ว่ายไปแล้วครับ
อ้าวว่ายไปแล้ว
แต่ตอนนี้เราต้องใช้อันนี้เป็นอาหารนะครับ อาหาร เราต้องใช้อาหารปลาเป็นอาหารเหยื่อล่อ มันถึงจะออกมา โอเค เฮ้ย มาแล้ว
ฮะ
มานี่
ปลาสีอะไร
แดง
ปลาสีแดง
หายากด้วยนั่น
ฮะโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปแล้ว
ว่ายใหญ่เลยอะ
เห็นปะ
เห็น
ไปไหน
โอ้ออกมากินอาหาร
มีปลาตัวเป็นๆเลยนะ
อืม
นี่คือปลาตัวเป็นๆเลยนะ แต่
แต่
อย่าไปเอาสาหร่ายออกไปนะเพราะว่าปลามันจะตาย
ทำไมครับ อืม
ถ้าไม่มีออกซิเจน
อืม
เฮ้ยนั่น
สาหร่ายมันช่วยผลิตออกซิเจนใช่ไหมครับ
อยู่นั่นถ่ายเร็ว
อืม ว้าว
โอ้ ปลาสีแดงแบบ พองี้นะครับปลาสีแดงมันไม่ค่อยจะขึ้นมาบน นี้แต่มันจะอยู่
ข้างใต้
ข้างใต้อย่างเดียว ปลาสีเหลืองมันจะ
อืม
อาจจะอยู่ข้างล่างแต่พอปลาสีเหลืองตัวโตมันจะอยู่ข้างล่างปลาสีเหลืองตัวเล็กมันจะอยู่ข้างบนหน่อยแต่มันก็ว่ายไปว่ายมาบนน้ำแล้ว บนบกได้เนี่ย แต่บนบกถ้าปลาไปอยู่บนบกนี้ถึงว่าตายแล้วนะ
อ่าใช่เพราะปลาต้องอยู่ในน้
เอ้ยตอนนี้ผมเห็นปลาติดกับแล้ว
ำเหรอ
เร็วเร็ว ปลามันจะติดกับแล้ว
อากาศที่นี่ดีมากเลย
เนี่ยน้องวางกับดักไว้ตรงนี้ ถ้ามาปลามันมาตรงนี้มันจะติดกับ เฮ้ย อย่าไปตรงนั้นไม่ใช่กับดักเอ้ยมาละ
มาแล้วมาแล้ว อ่า
เร็วโอ้ย ไอปลาดันออก เฮ้ยดูดิ มาต่อยดูดิปลามันดันใบบัวออกไปที่เดิมื
หืม อ ม
ช่วยนะปลาน้อย
อ้าว
โอเค
ลาคุณผู้ชมไปก่อน
ตอนนี้เรามาดูอีกกระถางกันนะ ตอนนี้
อ่ะนึกว่าจะจบแล้ว
เป็นกระถางที่ นี่ มีปลาเยอะมาก อันนี้ก็จะไม่มีปลาสีเหลืองนะ
อืม
แต่มันจะมีนิดหน่อยปลาสีเหลืองอันนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นสีอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำๆ ปลาสีเหลืองมันไม่ค่อยจะออกมานะในกระถางนี้
อืม
แต่มันจะหายากมาก ต้องแหวกดูในใบบัว เพราะว่า ใบบัวมันหนามาก พอมันขึ้นอีกเยอะมันก็จะติดกัน
อืม
แล้วก็ไม่ให้เห็นปลา
อืม
โอเค วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย